สามสิบสอง พระอุตตมาเถรี ภิกษุณีผู้เป็นศิษย์ของพระปตาจาราเถรี ชาติสุดท้ายนางเกิดในตระกูลเศรษฐีกรุงสาวัตถี รู้เดียงสาแล้วได้ฟังธรรมในสำนักของพระปตาจาราเถรี เริ่มเจริญวิปัสสนาแต่ไม่อาจให้วิปัสสนาถึงที่สุดได้ พระปตาจาราเถรีทราบวาระจิตของนาง จึงได้ให้โอวาท เธอตั้งอยู่ในโอวาทของพระเถรีนั้นแล้ว ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ครั้นบรรลุพระอรหันต์แล้ว ท่านพิจารณาถึงข้อวัดปฏิบัติของตนแล้ว ได้กล่าวคาถาอุทานเหล่านี้ว่า ข้าพเจ้าบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ จึงไม่ได้ความสงบใจ ต้องเข้าออกจากวิหารสี่ครั้ง ห้าครั้ง ได้เข้าไปหาภิกษุณีผู้มีวาจาพึงเชื่อถือได้ ภิกษุณีนั้นได้แสดงธรรม เรื่องขันธ์ อายตนะ และธาตุแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าฟังธรรมของท่านแล้ว ได้ปฏิบัติตามที่ท่านพร่ำสอน เป็นผู้อิ่มเอิบด้วยสุขที่เกิดจากปีติ นั่งขัดสมาธิท่าเดียวตลอดเจ็ดวัน ในวันที่แปด ข้าพเจ้าทำลายกองแห่งความมืดได้แล้ว จึงเหยียดเท้าออก บาลีอปทานว่าพระเถรีเริ่มตั้งบำเพ็ญบารมีในสมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสี โดยสมาทานรักษาอุโบสถศีล ท่านจึงเรียกว่าเอกโบสถิกาเถรี คาถานั้นมีอธิบายว่า ภิกษุณีที่วาจาเชื่อถือได้ในที่นี้ ได้แก่พระปตาจาราเถรี ท่านแสดงธรรมเรื่องขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปด ซึ่งเป็นธรรมปฏิบัติ คือวิปัสสนาโดยท่านบรรลุฌานก่อน มีความสุขที่เกิดจากปีติ ในวันที่เจ็ด แล้วก็บรรลุอรหัตมรรคในวันที่แปด